สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำกิมจิผักรวมทำแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปปั่นน้ำซอสให้ยุ่งยากให้เสียเวลาเลยนะคะ แต่รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ เป็นสูตรดั้งเดิมของเกาหลีแท้ๆเลยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของผักกาดขาวไว้ก่อนนะคะ เตรียมชามใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ พอเกลือละลายดีแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็ผักกาดขาวนะคะ ตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง แล้วก็นำมาหั่นค่ะ ใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กใหญ่มากน้อย แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นใส่ลงไปในน้ำเกลือค่ะ จากนั้นก็กดผักลงให้จมในน้ำเกลือให้ทั่วถึงกันดีนะคะ เราจะแช่ผักกาดขาวของเราไว้ในน้ำเกลือแบบนี้ประมาณสัก2 ชั่วโมง ให้ผัก คลายน้ำแล้วก็ยุบตัวดีก่อนนะคะ พอเราแช่ผักกาดขาวของเราในน้ำเกลือครบเวลา2 ชั่วโมงได้แล้วนะคะ ผักก็เริ่มยุบตัวแล้วค่ะ เริ่มนิ่มแล้ว จากนั้นให้นำไปเทน้ำเกลือทิ้งแล้วก็ล้างสัก 2-3 น้ำให้สะอาดหมดเกลี้ยงดีเลยนะคะ พอเราล้างผักของเราสะอาดหมดเกลี้ยงดีแล้วก็ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำ ไว้ให้แห้งดีก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำกิมจิของเรากันเลยนะคะ เตรียมชามผสมค่ะ ใส่ผักกาดที่เราล้างพักสะเด็ดน้ำไว้เมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหัวไชเท้าแครอทแล้วก็ต้นหอมที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ค่ะ วันนี้แพรจะ พาทำกิมจิแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องทำซอส ไม่ต้องปั่นเครื่องปรุงให้ยุ่งยากเลยค่ะ เพราะวันนี้แพรมีซอสกิมจิสำเร็จรูปสูตรดั้งเดิมของMr.K ของเขารสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยลงตัว โดยที่ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากเลยนะคะ วิธีการทำก็มีมาให้ข้างซองเรียบร้อยค่ะ ฉีกปากถุงออกแล้วก็เปิดออกมาก็จะ มีถุงซอสกิมจิเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ และเขาก็จะมีพริกป่นแล้วก็งาคั่ว เพิ่มมาให้ด้วยค่ะ ฉีกปากถุงแล้วก็เทน้ำซอสราดใส่ลงไป บนตัวผักของเรา ให้หมดทั้งถุงเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็เติมพริกป่น ที่เขาแถมมาให้ลงไปด้วยเลยก็ได้ ใครไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตามด้วย งาขาวคั่ว ที่เขาแถมมาให้ด้วยค่ะ จากนั้นก็คนคลุกเคล้า ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ซอสกิมจิของเขาสีสวยดีแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาทำให้ยุ่งยากค่ะ แถมรสชาติของเขายังเข้มข้น กลมกล่อมอร่อยลงตัวอยู่แล้วค่ะ พอเรา ผสมคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็จะได้กิมจิผักรวมหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะคะ สีสันสวยงามอร่อยสุดๆเลยค่ะ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมพอดีเป๊ะเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ไม่ต้องปั่น น้ำซอสให้ยุ่งยากเลยนะคะ อร่อยได้ง่ายๆ ด้วยซอสทำกิมจิสำเร็จรูปสูตรดั้งเดิมของMr.Kค่ะ ของเขาดีจริงๆนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้ากดคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แพรวมีโค้ดส่วนลดให้สำหรับ FC ครัวบ้านๆแต่อร่อยดีทุกคนเลยนะคะ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้หาเตรียม กล่องเตรียมภาชนะอะไรก็ได้ แล้วก็นำกิมจิของเรา ใส่ลงไปค่ะ น้ำซอสทำกิมจิสำเร็จรูปสูตรดั้งเดิมของMr.K 1ซองทำได้กล่องใหญ่แบบนี้เลยนะคะ กำลังดีกำลังกินค่ะ ไม่เยอะเกิน แต่ถ้าเกิดใครจะสั่งตุนไว้ก็จัดได้เลยค่ะ พอเรานำกิมจิที่เราทำไว้บรรจุใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแพรจะมาชิมให้ดูนะคะว่า รสชาติตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆที่ยังไม่เปรี้ยวจะอร่อยไหมนะคะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆยังไม่เปรี้ยว ก็เข้มข้น กลมกล่อมอร่อยลงตัวแล้วนะคะ จากนั้นให้เราปิดฝาให้สนิทค่ะ ใครอยากให้เปรี้ยวเร็วเป็นไวให้วางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ 1-2 วัน จนเปรี้ยวได้ที่ตามที่ต้องการเลยนะคะ พอเปรี้ยวแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาจะเก็บได้นานหลายเดือนโดยที่ไม่เน่าไม่เสียค่ะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ทานเลย ก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยนะคะ กิมจิของเราก็จะค่อยๆเปรี้ยว ค่อยๆเปรี้ยวไปทีละน้อย แล้วก็จะเก็บได้นานเป็นปีโดยที่ไม่เน่าไม่เสียเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ